ตั้งแต่แรกพบ รู้ว่าคุณเป็นของข้า รู้ว่าคุณคือสนมที่ถูกทิ้ง เลยชดเชยให้คุณ ฉันรู้ว่าคุณชื่นชมลุงชาว แต่ผมไม่เคยบังคับคุณ และแสดงความอดทนเสมอมา แต่ผมยังไม่อยู่ในใจคุณ
ใครจะต้านทานใครบางคนที่ดีเหมือนคุณได้ ผมก็ชอบคุณมานานแล้ว แจก
จะชอบหรือไม่ก็ไม่ใช่ทางเลือกคุณ มานี่ช่วยฉันถอดชุด
รับใช้พระองค์หรือ พระคุณเจ้า ฉันไม่มีเงินพอ
ไม่ต้องจ่ายทุกครั้งก็ได้
พระคุณเจ้า
ไม่ต้องใช้เงิน
รอเดี๋ยว รอสักครู่ พระคุณเจ้าโปรดทอดพระเนตร สิ่งนี้กำลังทิ่มแทงฉัน ฉันไม่ได้ตั้งใจจะขัดจังหวะ
จิตรกรเก่งจริง อยากลองกับผมไหม ลองกับผม
ฉันทานกระเทียมมาหน่อย ควรแปรงฟันก่อนไหม
อยากรักษาความบริสุทธิ์ให้ชายคนนั้น ก็ได้ ลูนา คุณกล้าหาญจริง
นี่